สวัสดีครับทุกคน ผมเต่าบ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Demon Soul Simulator นะครับ ตอนนี้เกมมันมีอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับ ผมก็ได้อัปเดต script ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นฟาร์ม candy นะครับ ฟาร์ม candy พวกนี้เลยนี่ candy พวกนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อของไปหมดแล้วนะครับ มันก็ยังมีไอ้พวกนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ก็จะซื้อที่หลังเลย เพราะมันเป็นตัวที่กากนะครับสำหรับผมนะ ที่มันกากอะมันเป็นอย่างนี้นี่อ่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูอะอันนี้มันเป็น double attack ของตัวมันเองนะครับ มันไม่ใช่เป็นตัว leader อันนี้เป็น attack ธรรมดา triple attack ไม่มีความจำเป็นเลยนะครับ ในเมื่อเรามี script ที่ทำ triple attack ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ leader double attack ก็ไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ถ้าใครไม่มีแนะนำให้เอามา boost damage ได้นะครับ เพราะเราสามารถซื้อจิ๊กซอว์ของไอตัวดากิได้นะครับ เมื่อเราซื้อจิ๊กซอว์มาเนี่ย พลังมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วผมว่าน่าจะอัพตันได้เลยมั้งเนี่ย ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ เพราะเหลือเวลา สิบห้า วัน ถ้าเราซื้อหมด สิบ สต็อกทุกวัน เราก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์นะครับ ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ ยังไงก็อัพตัน และ damage เนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่า damage เวลสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยมันจะไปเท่าไหร่นะครับ แต่น่าจะพอๆกับไอ้ตัวนี้แหละมั้ง ไอ้ตัวนี้ผมอัพแค่เวลเดียวเองนะครับ มันก็ damage ก็เพิ่มขึ้นมาถึง สองหมื่นเก้าพัน เลยนะครับ แค่เวล หนึ่งร้อยสี่สิบ มาดูไอ้เจ้าตัวนี้เวล หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ได้ damage แค่ สองหมื่นสองพัน เอง โอเคกลับมาเข้าเรื่องนะครับ จริงๆผมว่าจะทำตัว teleport ให้ด้วยนะครับ เพราะมันจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แต่ว่าผมลืมก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ ก่อนจะอัพ script ให้เดี๋ยวผมทำเพิ่มให้นะครับ เป็น teleport ไปพวกโซนหนึ่งโซนสองโซนสามนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมเนี่ยมันจะแยก monster เป็นโซนนะครับ สมมุติเราฟาร์มอยู่โซนหนึ่งแต่เราอยากไปโซนสองอย่างเงี้ย script มันจะไม่เห็น monster นะครับ ผมว่าโซนสองเนี่ยเห็น monster ได้นะ ถ้าประมาณอยู่ตรงเนี้ยระหว่างตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ ผมว่ามันเห็น monster ได้ครับ แต่ถ้าเราไปไกลกว่านั้นน่ะ เดี๋ยววิ่งก่อน ปับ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  แต่ถ้าเรามาไกลประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่เห็น monster นะครับ มาไกลถึงขนาดนี้มันไม่เท่าไหร่หรอก แต่มันจะไปฟาร์มไปตรงนี้ไง ถ้าเราปรับระยะที่ไกลนะครับ ถ้าเกิน สองร้อย มันก็จะมาฟาร์มตรงนี้นะครับ ระยะมันน่าจะถึง สองร้อย นะ ประมาณตรงนี้ ถ้ามันมาฟาร์มตรงนี้ มันจะมาฟาร์มข้างหลังตรงนี้ เมื่อมันมาฟาร์มข้างหลังเนี่ย มันจะไม่สามารถกลับไปข้างหน้าได้นะครับ แต่ผมว่าถ้าปรับระยะถึง หกร้อย เนี่ย ผมว่ายังไงมันก็น่าจะกลับมาฟาร์มข้างหน้าได้นะครับ ถ้ามันฟาร์มข้างหลังหมดจริงๆนะ ฟาร์มตัวนี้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 อ่าสี่ตัวฟาร์มหมดปั๊บหมดกลับมาฟาร์มข้างหน้า ถ้าเราปรับระยะไกลเกิน ไม่สามารถมองเห็นบอสนะครับ มันจะไม่กลับมาหาบอสนั่นเอง นี่บอสมันจะอยู่ตรงนี้ มันไกลกันมากนะครับ script มันจะไม่เห็น monster นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเลย เริ่มฟาร์มจากข้างหลังก่อนเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกัน อ่า ผมอยู่ประมาณนี้แล้วกัน เมื่อเราเปิด auto farm candy นะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันเปิดตรงไหนมันก็จะ save ที่อยู่ของเราตรงนั้นนะครับ อย่างเช่นผมเปิดตรงนี้ปั๊บ อ่าฟาร์มปั๊บ ฟาร์มเสร็จปิด มันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิด Fast Attack Fast Attack เนี่ยผมได้แก้แล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันตีไวมาก อ่าเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเอาไอ้บอสตัวนี้ อ่า ตอนแรกมันตีแบบฟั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 บคือไฟเนี่ยมันรอบตัวเลยนะครับ มันไม่หยุดเลยนะไฟอ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้แก้ให้มันตีช้ากว่าเดิมนะครับ แต่ว่ายังทำ damage ได้เท่าเดิม อ่า ไม่งงนะ ไม่งง โอเค แล้วก็ auto farm candy เลยครับ โอเค เมื่อมันฟาร์มเสร็จแล้ว ถ้าเราปรับระยะไกลๆ มันก็จะ warp มามั่วเลยครับ เนี่ย warp ตั้งแต่ข้างหลังเนี่ย ค่อยๆถลายมาตามจำนวนมอนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ถ้ามันฟาร์มอยู่ตรงนี้ แล้วมันมีตัวเชื่อมเนี่ยที่พอจะไปที่อื่นได้ มันก็จะมาตรงนี้นะครับ พอมาตรงนี้ปั๊บ มันก็จะมาตรงนี้อีก พอระยะเนี่ยเราปรับ หกร้อย มันก็จะมาถึงกันนะครับ แล้วมันก็จะขยับไปเรื่อยๆจนถึงข้างหน้าเลย เดี๋ยวผมเริ่มฟาร์มข้างหลังใหม่ ผมจะปรับประมาณ สองร้อย นะครับ ลองดูทีละนิดนะ ทุกคนต้องลองไป test กันเองนะครับ ว่าควรปรับระยะประมาณเท่าไหร่ อ่ะ สองร้อย โอเค ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาไม่ถึงนั่นเอง เห็นไหม มันจะไม่ teleport ไป อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปิด when Halloween boss spawn นะครับ ถ้าเราเปิดเนี่ย มันก็จะ warp ไปหาบอสนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย script มันจะมองไม่เห็นบอสนะครับ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันกลับไปที่ช่วงโซนเนี้ยนะครับ เนี่ย อ่ะ พอมันมาโซนนี้มันก็จะมาโซนนี้ แล้วมันก็จะไปโซนนู้น อันนี้คือเราอยู่โซนสองนะครับ อ่ะมาโซนหนึ่งแล้ว บอสยังไม่เกิดอีกเหรอ โอเค บอสยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวรอบอสมันเกิด เดี๋ยวผมกลับไปฟาร์มที่เดิมก่อน warp กลับไปหาบอส เปิดทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็ผมก็เปิดฟาร์ม candy โอเค บอสเกิดแล้วมันก็จะ warp มาหาบอสแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราอยู่โซนสองหรือว่าโซนหนึ่ง script มันจะสามารถมองเห็นบอสได้นะครับ มันจะ warp กลับมาหาบอสอย่างนี้เลย แต่ถ้าเราไปอยู่โซนสามไกลๆนู่นน่ะ script มันจะมองไม่เห็นบอสนั่นเองนะครับ เราก็ต้อง teleport กลับมา เดี๋ยวผมก็ทำ teleport กลับมาหาบอสให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นไอตัว teleport ธรรมดาตรงนี้เลยครับ ในแถบของ teleport แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเอ่อ warp ไปโซนหนึ่งโซนหนึ่งก็คือนี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้โซนหนึ่งอันนี้โซนสองโซนที่เราอยู่คือโซนสองอ่า เดี๋ยวเอาประมาณตรงนี้ ตรงนี้มันก็น่าจะมองเห็นบอสนะครับ ผมว่านะ น่าจะมองเห็นบอส มันน่าจะกลับมาฟาร์มบอสให้อยู่ แต่ถ้าเราไปโซนสามเนี่ย โซนสามแบบไม่โหลดแล้วนะครับ ก็คือยังไงมันก็มองไม่เห็นบอสแน่นอนอ่ะทุกคนก็ลองไปปรับกันดูนะครับว่า มันควรจะปรับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ฟาร์มแค่โซนหนึ่งกับโซนสองก็พอนะครับ ถ้าเราไปถึงโซนสามเนี่ย อันนั้นคือเราต้องอยู่จอ แต่ถ้าเราไม่อยู่จอเนี่ย มันก็จะติดอยู่ที่โซนสามนะครับ มันไม่กลับมาฟาร์มโซนสองหรือโซนหนึ่งให้ ถ้าเราปรับระยะแค่สองร้อย เราต้องปรับระยะไกลๆนะครับ อ่า ตอนนี้บอสก็ตายแล้ว เมื่อบอสตายมันก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม ทุกคนผมแนะนำให้ฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ ถ้าเราไปฟาร์มเอ่อเซิร์ฟเวอร์ของคนที่เล่นเยอะๆเนี่ย เรามีโอกาสที่จะโดนแจ้งแบนได้นะครับ ผู้เล่นทั่วไปเขาเห็นว่าเราโกงเขาก็สามารถแจ้งแบนได้เลยนะครับ แนะนำให้ฟาร์มในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะครับ มือใหม่ก็สามารถฟาร์มบอสฆ่าบอสได้นะครับ เพราะการที่จะฆ่าบอสเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี damage ที่เยอะนะครับ มันไม่จำเป็นเลย ขอแค่เรามี damage ถึง สามพัน ฆ่าบอสได้แน่นอน ถ้ามี damage ถึง สามพัน เนี่ยฟาร์มโซนหนึ่งอย่างเดียวผมก็ว่าน่าจะพอแล้วนะครับ น่าจะเหลือเฟือแล้วน่าจะได้ candy เยอะแล้วแหละ ก็ยังดีนะที่เกมนี้เขาแค่ผู้เล่นมือใหม่นะครับที่เพิ่งมาเล่นสามารถฟาร์มอีเวนต์ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นที่เล่นนานมาแล้วอย่างนี้นะครับ ก็ยังดีเนาะคลิปนี้ผมขอสองไลค์นะครับอ่าขอแค่สองไลค์พอ ขอให้ถึงสองไลค์แล้วกัน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ลิงก์ script อยู่ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่ใน Discord เลยสามารถเอาได้ที่ Discord เลยนะครับ หากมีระบบอะไรที่อยากให้ผมเพิ่มเนี่ยก็สามารถบอกได้ที่ Discord เลยนะครับ โอเค ก็จะมีห้องสำหรับเสนอไอเดียเนาะแล้วก็แจ้งบั๊ก script นะครับ โอเคจะประมาณนี้นะครับ วันนี้เต่าบ้าก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย